แม่นหยังอะนะตามหลังสิเมื่อนำบ่น่ะตามหลังอุลูดอุลูดมา ผู้
กำลังมาดูเนี่ยครับ
เออ สิเมื่อปะแล้วก็ได้ยังตามหลังมาอยู่
ว่าแล้วมันเข้า มันแล้ว เป็นเรื่องอยู่วันนั้นเกลือน้อยเดียว
ขึ้นมาแล้วบัดนี้เบ่งลึงลึงมาเลยผู้ ฝนตกแล้วซะ เอ้ยอายเพิ่นพากันขึ้นมาแล้วผู้ เป็นตาใดย่างตะเละตะเละขึ้นมาอิ่มคักบ่หืม มันยังสิขี่ไว้เฮ็ดหยังนั่นเงี้ยวโอ้ยเนาะสู่นี่ก็ได้ผู้เออ เบิ่งผู้อีด่างมาแล้วแดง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 มาเลย
เป็นอี
เออ พากันขึ้นมาเองบ่ได้หาว่าไผต้น เมื่อยดุดและเมื่อยหาอยู่หากินเลย
มีแต่หมูเถิก
เออพากันขึ้นมาบาดนี้
ขี่พระคาคนมีแต่
มีแต่หญ้าและกินหญ้าขี้ข้ากุนเออ อิ่มแล้วไปอย่าไปไกลแม่เด้อแม่ไปแห้งห่วงน้องอยู่
ขึ้นมาขี่มันขึ้นมาอย่าง
โอ้ยขี้แต่ขี้แต่อีด่าง ไอ้ด่างนี่เฮ็ดขี้ร้ายแท้อีด่างนี่
มีเบิดเลย
มาขี่ใช่หม่องทางขึ้นทางลง
คืองัวคือควายได้หม่องมันขี่ขี่อยู่หัน
ไปสิได้บัดนี้พ่อเพิ่นแตงโม
ฮะ
หาน่ะฮู้จักขึ้นผสมพันธุ์แล้วบ่ฮู้จักโคมนะบ่นี่บ่แล้วว่าสิลักได้การเอาบักเทิกกับบักเทิกเนาะ หาน่ะหาน่ะหาน่ะ
มาแล้วอุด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 
แตงโม มานะแม่
นะอย่าไหน
ยานแล้วเนาะเออ ไปหาลุ่มซะแต่ผู้นั้นผู้นี้ ผู้ เออตามหลังเพิ่นไปแอวกินหั่นแหละ
เกลือนะอิ่มอยู่ในนี้เถอะ
ท้องมันสิแตกแล้วแต่ละตัวผู้ไปแล้วไปหาแม่แล้วผู้
ยังไงหมูเทิร์กเข้ามา แม่นยา
ปล่อยหากินหมดมื้อมื้อนี้ พอแล้วบุเกลือเด้อมื้อนี้เด้อ พอเลย ให้แตงโมเข้ามาก่อน ห้องแอวเลย
เบรกเรื่องอยู่กับห้องสเต็กเป๊ะ
อ่ะแตงโมมาเลย
อย่าง
แนงมือแนงคุ้มเบิ่งบาดย่างเพิ่นบ่าวแตงโมโอ้ยโห
ไปไปประตู
ธรรมดาบ่
1 2 3 4 5ตัวหนึ่งไปใส่
จาก
1 2 3 4 5
บ่แม่นหมูแม่ดำนะบ่มามีบ่หมูแม่ดำนะ อีกตัวหนึงไปใส่วะ ตัวหนึงยังบ่ขึ้นมาโอ้ยย่างบ่แม่นย่างไปหาแม่ล่ะบ่
บ่ยังไปได้
บ้า คือว่าตัวหนึงย่างไปแต่พูดไปย่างไปเบิ่งดูหาเล็ก ขึ้นมาหมดว่าย่างไปเบิ่งดู
มีกันไปกันโอ้โหแม่
ขึ้นมาครบขึ้นมาหมดแล้ว อิ่มอิ่มแล้วพากันขึ้นมาบ่ได้หาไผต้อนไผฮ้องยากบัดนี้
แม่จะมาแล้ว ย่างลงมาแล้ว ยันแม่ครบ
แม่มาแห้งห่วงอยู่
บ่มีหม่องอยู่
เขียวเอาลุ่มอยู่ บ่อึดหญ้ากงหญ้ากิน โอ้ โหแอวเลย
อยากไปหาแม่ ดีกูอยากว่า
เด็กยังลึงอยู่ผู้ย่างมาผู้ตามหลังอันอีด่างมาผู้
ปล่อยลงคือบุกินมันกระบก
มากระบุกยังบ่แห้งคักปานใด เพิ่นเลยบ่อยากกิน
บมือกูได้ บ่คือหมาได้ถือ มันก็บกงูเถอะงูใหญ่กินมัน
หมูน้อยแห้งบ่พอครบบ่
แห้งไปถูก
อีด่าง
เด้ผู้หมูตัวนั้นหอดพุ้นขึ้นมาจะไปเบิ่งถึงไปเบิ่งน้องเพิ่นบ่
ไปกวนเด้อแม่หายเด้อ หาขี้แล้วนี่ขี้ใส่อีด่างแล้ว
มีแต่หญ้าเลยขี่ก็ได้
เขากินหญ้าเนาะขี้ก็มีแต่หญ้าเลย
ทั้งหญ้าทั้งขี้กระเดือนได้กินเบิดแล้ว
เลี้ยงตามธรรมชาติค่ะเนี่ยกระปูบ่มีค่ะแม่กระปูมีไอ้สิอิ่มคักนี้กระปูก็อยากดับ
เออปูมีคือแต่เก้าจะคักกะลี
กระปูหอยบ่หลายคือแตะเก้า
หอยบ่ค่อยกินหอย ปู
หอยเสลีอยากบาดปาก
บาดปาก
กินอยู่คันอันนั้นนะอันนี้เราย่ำนะเราหอยเสลีอยากบาดปากเราบ่อยากกินปานใดเดี๋ยวนี้
ดมเข้าไป
หากินแต่ขี้กระด้งขี้กระเดือนไป กบเขียดไปนั้น
มีแต่ตาจมูกเถอะ
มีแต่บักเถิกคือเจ้าของมันหั่นละ เจ้าของมันได้ลูกยังมีแต่บักเถิกว่าแต่หมูเถอะ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ฝนตกใส่ยังก็บ่ได้หลาย ฝนตกลิ้นอยู่หมดมือหมดเว้นห่อบุญห่อข้าวสากมื้อนี้ก็ได้ หมูก็มาได้ลูกอีกได้ลูกได้โซกสองชั้นบุญก็ได้นี่ ลูกหมูก็ได้ตั้งมา6 โตผู้หมูแม่2 โตหมูเทิก4 โต วาสนาคอยผู้
มาแต่นะ
เลี้ยวเบิ่งเลยผู้ โอ้ยเมื่อป้าก่อนเด้อบัดนี้ไปเข้ามาเบิ่งคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งหรือกด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเด้อให้ไผอยากได้แม่หมูพันธุ์ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็สามารถติดต่อมาได้จ้า มีข้อสงสัยหยังก็คอมเมนต์ไว้เด้อเฮาเลี้ยงแบบ ปล่อยจ้ะพี่น้องปล่อยกินหญ้ากินยูอาหารหลักก็คือหญ้าละขี้กระดงขี้กระเดือนไปละพี่น้องอาหารตามธรรมชาติ ปล่อยแบบนี้แล้วมื้อนี้ปล่อยหมดมื้อแล้วมื้อนี้นะ มื้อนี้ก็ขึ้นมาเองรถคอกมุ้ยไผไล่ไผตอนขึ้นมาเอง ลาไปก่อนจะบ๊ายบายมื้อหน้าเจอกันไหม แม่นหยังอะนะตามหลังสิเมื่อนำบ่นะตามหลังอุลูดอุลูดมา ผู้ เออ สิเมื่อปะอะไรก็ได้ยังตามหลังมาอยู่